วันนี้เรามาอยู่กันที่คลองญวนชวนรักนะคะ ฝากไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดติดตาม เพราะว่าเธอจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปครับ ดีกว่าว่าปลามีเยอะแค่ไหนนี่เลยมีแต่ปลา
อืม
จับได้ไหม
ไปทำอะไรครับ
พี่ไปพี่ไปพี่ไป
<laughs> ทำอะไรไปทำอะไร
ผู้พลัง อย่างเดียว ถ้าพ่อจับปลาดุกตัวนี้ไปกินไปบอกเลยว่าพ่อกินได้200 ปี นะ ปลาตะเพียนได้เลย เขาบอกว่าปลาคาร์ฟก้างเยอะไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปจับจริงๆดีกว่า นี่อยากจับปลาคาร์ฟอ่ะก็อยากจะไปจับ ไม่ได้ถือค่ะ ไปจิบไปไหน ปลาสีดำโคตร เยอะต้องให้ปลาดำ
มีปลาอะไรบ้างมีปลาอะไรบ้าง
ไม่ไปดูปลาครับปลาตัวอะไรก็ไม่รู้ดำๆนี่
เออแล้วมีปลาข่าไหม
ไม่มีค่ะ
<laughs>
มีแต่ปลา ไม่ได้ปลาจุ๊บจะพาดู อยากดูฝูงปลายักษ์ไหมได้ผมจัดให้ฝูงปลายักษ์ พอ ไปให้ตัวใหญ่ไงไอ้ถุงมาแล้วไหนนะ
บอกว่า
ปลาดุกยักษ์
ปลายักษ์
เสร็จแล้ว นี่นะปลาดุกเดี๋ยวจะล่อหาปลาดุกก่อน นี่ค่ะ ไอ้น้องครับ นี่เจอแล้วปลาดุก จับ
ปลาอะไร
ไม่รู้จับไปมั่วตัว
<laughs>
นี่จะจับปลาทองให้ดู โอ้ย
อืม
ปลาทองกระโดด
<laughs>
มาเดี๋ยวจับตัวใหญ่ให้ดู นี่ ว่าง
อืม
พวกมึงนะอยู่นั่นแหละเลย ปลาลูกขนไฟปลาลูกขนไฟ
<laughs> มันเป็นยังไงปอย
ปลาลูกขนไฟนี่ดูนะ6 เมตร ไปกันที่มันมาเลยไม่ถึงนะ หลัง มาครับ จับให้ดูเลย จับให้ดู ว้ายเขาบอกว่าถ้าปลามา พี่ปอยอยากให้ปลามารุมพี่ปอยไหมได้ ได้ ไป เฮ้ ไม่เลยอ่ะ พี่ปอยถ้าเกิดอยากได้ ถ้าเกิดอยากได้ปลาลง
นี่
ไปเลย มาพร้อมแล้วเราจะมาทำให้สิ่งปกิวอะไรกันอะไรเกมลงไปกับพร้อมกัน ตามมาตามตามมาแล้ว อาจจะหมดแล้ว ไปต่อ
แพ้หมด
สาม
มีปลาทองปลาดุก ปลาหมอ ปลาครับ ผมรู้จักกันเสียน ไม่รู้มาน้องมาคอนเทนต์นี้ ปลาอะไร ปลาอะไรที่มันสุภาพ
ปลาค่ะ
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟปลาอะไรมันสุภาพขนาดนั้น ปลาทานโทษขา
<laughs> ปลาอะไรนะไป
ปลาโทษแข
อ้าว เยอะไหมเนี่ย
ขอจะจับปลาอะไรให้ดูแต่ทุกคนต้องตื่นตัวเลย เดี๋ยวพร้อมกันไป เอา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 เข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอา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 เข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปไปเถอะ อย่าไปลืมกดช่องปอยไปสุดแล้วแล้วปอยไปฟุตบอลเพื่อไม่ค่ะติดตามตอนต่อไปครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาด ช่องเราใหม่ๆครับบ๊ายบาย